KFC 40 ปี กล่องนี้ 159 บาทนะคะ 159 บาทมีอะไรบ้างเอ่ย เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย ไก่ KFC ไก่ KFC เบอร์เกอร์ ใส่นี้ดีกว่า
เดี๋ยวแม่หยิบเอาก็ได้ เดี๋ยวมันหก
เบอร์เกอร์ ร้อนๆ จ้า ร้อนๆ
เผ็ด
มาม่าเผ็ด เบอร์เกอร์
เผ็ด
อุ้ย ทำไมเราไม่ได้ถาดมาวะน่ะ
เอาไหมล่ะ
เอา
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
เอา ไก่ได้กี่ชิ้น หยิบเลย เอา คุณตาหยิบอะไร กี้หยิบอะไร อ่ะ หยิบ
เป็นฟราย
เฟรนช์ฟราย เอาไปเลยค่ะ กินไก่ไหมคะ เอาไปหนึ่งน่อง เอาคุณตา กินไก่ไหม เรากลับกล้องได้ ไก่ ดูไก่เฟรนช์ฟราย สีนวล แล้วเราก็ทำการกินนะ